ควรมีอยู่หลายวาระด้วยกันทั้งเพื่อทราบและเพื่อพิจารณา และรับทราบถึงสถานการณ์ทั้งภายในประเทศของเราสถานการณ์ภายในโลกของเรา ภูมิภาคต่างๆซึ่งมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะการเปิดประเทศของเรา ก็ได้กำหนดมาตรการต่างๆอีกมากมายพอสมควรนะทั้งนี้ก็คือเน้นในเรื่องของโควิด free setting คือมาตรการทุกอันทุกที่ทุกจุดทุกกิจกรรมมันต้องใช้มาตรการมาตรฐานฟรีโควิด free setting ให้ได้ นะครับสิ่งที่เราเน้นไปก็คือว่าการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องเน้นเรื่องการฉีดวัคซีนครบใช่ไหม ทั้งผู้บริการผู้ให้บริการและผู้บริการนะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักสถานประกอบการสถานบันเทิงต่างๆเหล่านี้ นะซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการบริการอยู่นะเมื่อไหร่ที่มีความพร้อมค่อยว่าอีกทีเนาะนะก็เห็นใจก็ต้องเห็นใจด้วยนะมาตรฐานทางสาธารณสุขสำคัญนะ เราต้องการให้ปีใหม่ของเราเป็นปีใหม่ที่มีความสุขที่ไม่มีการแพร่ระบาดในช่วงนี้นะก่อนปีใหม่นะจ๊ะก็เข้าใจประเด็นนี้ด้วยที่หารือร่วมกันเป็นมติที่ประชุมร่วมกันเมื่อสักครู่นี้นะ มีจะถามอะไรไหม
ท่านคะมีการรายงานถึงการกลายพันธุ์ของเชื้อทางยุโรปไหมคะว่า
ทราบแล้วทราบแล้วมีการรายงานแล้วก็มีการติดตามอยู่แล้วนะทางกรมควบคุมโรคติดต่อทางตัวสุขก็ดูอยู่วันนี้ผมก็เน้นไปในเรื่องของ การกลายพันธุ์เชื้อแอฟริกาด้วยด้วยหลายๆเชื้อนะว่าจะต้องมีมาตรการอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นการเดินทางไปยังประเทศเหล่านี้ก็ต้องห้ามโดยเด็ดขาด เพื่อจะไม่นำเชื้อมาติด นะโดยเฉพาะเชื้อแอฟริกาค่อนข้างจะมีกลายพันธุ์ไปหลายหลาย แต่รู้ต่างหลายไปเยอะพอสมควรนะต้องระวังในกลุ่มประเทศเหล่านี้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนั้นก็เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจในเรื่องของวัคซีนนะวันนี้ก็สิ่งสำคัญคือต้องรณรงค์ให้คนมาฉีดวัคซีนให้มากยิ่งขึ้น และขณะนี้ก็เราก็ได้ทำระบบออนไลน์ไปแล้วที่เป็นสีเขียวๆนะเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันเดี๋ยวคงชี้แจง ที่ทุกคนจะสามารถจะใส่ไว้ในโทรศัพท์ได้นะว่าสามารถที่จะแสดงแทนในไอ้สมุดปกอะไรต่างๆนี้ได้ด้วยนะเวลาที่จะไปเที่ยวไปสถานอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันโชว์ได้ว่าตัวเองฉีดวัคซีนครบหรือยังใช่ไหม แล้วก็ต้องไปพบกับมาตรมาตรการในพื้นที่เขาที่ต้องมีการตรวจ เอ ที เค บ้าง อาร์ ซี พี อาร์ บ้างอันนี้ก็แล้วแต่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อเขาจะกำหนดนะอืม
ท่านคะที่แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์ใกล้ๆกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังพบผู้ประกอบการที่ยัง
ก็นี่ไงก็ได้กวดขันสั่งการผมตำรวจไปแล้วจะต้องตรวจปิดให้หมดสถานบันเทิงเหล่านี้ขึ้นบัญชีไว้เมื่อไหร่ที่เปิดได้พวกนี้ก็ไม่ให้เปิด นะแล้วก็ผู้รับผิดชอบพื้นที่ต้องรับผิดชอบไปด้วยนะมีโทษทางวินัย
ท่านคะ
จับได้ทุกวันนะ
ความคืบหน้าการรายมีการรายงานเรื่องปัญหายาเสพติดไหมคะซึ่งล่าสุดมีการ
ก็ทราบทราบแล้วก็ได้สั่งให้ติดตามกวดขันเพราะนี่เราก็พยายามเต็มที่นะ ก็ ก็ต้องยอมรับว่าไอ้คนทำชั่วเนี่ยนะมันก็ หาวิธีการที่หลีกเลี่ยงได้ตลอดนะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือใครที่รู้ข่าวอะไรก็แจ้งมาตาม ที่เขาเปิดช่องทางสายด่วนให้อยู่แล้วนะจะรักษาความลับและก็คุ้มครอง ความปลอดภัยให้ได้นะไม่งั้นถ้าไม่ช่วยกันแบบนี้ก็ยุ่งไปหมดอ่ะ ก็วันๆเนี่ยสินค้าที่เข้าออกมันก็จำนวนมากพอสมควรใช่ไหม ก็ต้องตรวจรายละเอียดที่ถี่ถ้วนขึ้นนี่ก็สั่งให้เจ้าที่ต่างๆในพื้นที่ต้องรับผิดชอบในการตรวจตราสิ่งของเหล่านี้ นะให้มากที่สุดนะ เพราะมันดัดแปลงไปทุกเรื่องอะนะทุกอย่างมันเสื่อมเสียชื่อเสียงประเทศไทยด้วยผมไม่กังวลเรื่องนี้มากด้วยนะ ก็ได้เน้นย้ำไปทั้งในส่วนของหน่วยงานปปส สุริธรรมตำรวจทหารทั้งหมดต้องช่วยกันดูแลทั้งหมด ข้อสำคัญคือสังคมต้องช่วยกันดูแลกันเมื่อรู้ว่าใครทำใครประกอบการในเรื่องเหล่านี้ก็ส่งข่าวมาก็แล้วกันผมจะตรวจสอบทันทีนะทุกเรื่องนะ
เรื่องนี้หนีไม่พ้นว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วน
ก็ก็ใช่ดิผมก็ต้องลงโทษไงนะก็ต้องหาหลักฐานมา พยานมาให้ดีก็แล้วกัน บางทีพูดกับปากเปล่าบางทีมันก็ดำเนินการยากนะ ก็บอกมาว่าที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ยก็พอจะให้ใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีอยู่ไปตรวจสอบได้โดยทันทีใช่ไหมช่วยกันแบบนี้มันก็จะแก้ได้ละ ทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำลายป่าไม้อะไรเงี้ยแล้วแต่ การลักลอบแรงงานต่างด้าวการลักลอบเรื่องการค้ามนุษย์เน้นย้ำไปแล้วนะหน่วยงานระดับพื้นที่ต้องรับผิดชอบวันนี้งานหนักอยู่ที่กระทรวงกลาโหม กองกำลังป้องกันชายแดนเนี่ยเหนื่อยมากนะต้องไปดูเรื่องโน้นเรื่องนี้ทั้งในเรื่องของสินค้าลักลอบ สินค้าเกษตรต่างๆเหล่านี้นะ น้ำมันเถื่อนใช่ไหมค้ามาเหล่านี้มันเราก็พยายามทำมาอย่างเต็มที่นะผมถือว่าเราทำได้มากกว่า ที่ผ่านมาแต่เดียวกันฝ่ายคนชั่วมันก็มีวิธีการใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยนะ คือคนมันเคยชั่วไงมันก็ชั่วอยู่เหมือนเดิมอะนะเพราะฉะนั้นก็ประชาชนต้องช่วยกันไงเนาะ มีอะไรไหม
ค่ะ เปิดเรียนแบบ onsite อะค่ะท่านนายกอาจจะเป็นภาระของผู้ปกครองหรือไม่ที่ว่าต้องตรวจ เอ ที เค เด็กๆก่อนเข้าเรียนค่ะ
ก็มันการตรวจมันก็ต้องช่วยกันบ้างอะมั้งนะเพื่อความปลอดภัยส่วนรวมนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาเข้าไปดูแลตรงนี้อยู่นะเราก็ย้ำไปแล้วเรื่องการเปิดออนไซต์อะไรตรงนี้ ใช่ไหม คือการศึกษาในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือที่ดีที่สุดก็คือต้องมีการพบปะกันกับครูแต่นี่ในระหว่างนี้มันมีปัญหาก็ต้องใช้มาตรการอื่นไปพลางก่อนด้วยนะอันไหนเปิดได้เปิดอันไหนทำได้อย่างที่ว่าก็ทำเถอะนะขอร้องกัน หลายอย่างมันมีผลกระทบไปกันทั้งสิ้นนะนะเป็นว่ารัฐบาลพยายามจะแก้ไขปัญหาผมเองเป็นผู้ที่ต้องสั่งการในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเรื่องงบประมาณเรื่องต่างๆก็ตามที่หน่วยงานกระทรวงเสนอขึ้นมาเพราะผมรับผิดชอบในเรื่องของการระเบียบวินัยการเงินคลังด้วย นะที่จะต้องไม่ไม่ทำอะไรที่ผิดพรบผิดกฎหมายการเงินคลังด้วยเพราะฉะนั้นเสนอขึ้นมาบางทีมัน มันอาจจะยังไม่ได้ตามนั้นนะมันก็ต้องได้อีกทีที่หลังแล้วก็จะต้องอย่างเช่น ประกาศราคาข้าวอะไรทำนองเนี่ยนะ ก็ในเมื่อเป็นนโยบายมันก็ต้องทำอ่ะแล้วก็เดือดร้อนผมก็ต้องไปไล่ดูที่ว่าไอ้ที่ทำไปแล้วในประกาศราคาข้าวเนี่ยใครได้ประโยชน์เกษตรกรได้จริงหรือเปล่าใช่ไหม หรือใครที่เกี่ยวข้องได้ไปในส่วนที่ ที่ตั้งราคาประกันไว้เนี่ยกำลังไล่ตรวจสอบอยู่ทั้งหมดนะก็ขอเตือนไว้แล้วกัน ถ้าตรวจพบเมื่อไหร่ก็ถูกลงโทษตามกฎหมายทันทีไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้อง ต้องมีข้าราชการจะต้องไม่ทุจริตโดยเด็ดขาดนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเขาเรียกอะไรคุกคามประเทศไทยมานานแล้ว ผมก็พยายามแก้มาหลายปีแล้ว ก็ก็มีความก้าวหน้านะ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่า พอเราก้าวหน้าเราหาวิธีการใหม่มาไอ้พวกนั้นก็หาวิธีการใหม่มาอีกใช่ไหม คือคนมันทำความดีไม่เป็นไงทำสุจริตไม่เป็นหาเงินในทางที่ชอบไม่เป็น ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของบุญกรรมของเขาด้วยนะว่าก็ต้องได้รับกรรม เนาะ ช่วยกันเถอะจ้ะ
ท่านนายกครับที่พรรคก้าวไกลก็พากลุ่มเด็กนักเรียน ไปฟ้องให้ค่าเสียหายรัฐบาลครับเรื่องที่ทำให้เขาขายไม่ได้
ก็เป็นเรื่องของศาลไปศาลกระบวนการยุติธรรมพิจารณาไป ทุกอย่างผมผมต้องดำเนินการตามกฎหมายกระบวนการยุติธรรมทุกเรื่องนะ นะแล้วก็เป็นเรื่องของศาลของอัยการก็พิจารณา การหลายอย่างเขาก็ชี้แจงต่างประเทศหมดแล้วล่ะนะในเรื่องของการดำเนินคดีต่างๆเราก็ให้ ดูแลเรื่องความอำนวยความยุติธรรมใช่ไหมใครผิดก็ว่าไปตามผิดใช่ไหมผมก็ถามว่าถ้าประเทศเขาเขา เขาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาจะทำยังไงเขาบอกเขาก็ทำแบบเราทำเนี่ยแหละก็ใช้กฎหมาย แล้วบางครั้งก็อาจจะรุนแรงกว่าด้วยซ้ำไปเนาะ ของเรามันมันต้องเลิกกันสักทีแบบเนี้ยใช้มวลชนใช้ต่างมาพูดจามาทำผิดกฎหมายแล้วก็บอกว่าเรารังแกมันไม่ใช่หรอกมั้ง ทุกอย่างมันอยู่ด้วยกฎหมายไม่งั้นก็บ้านเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนี่จ้ะเนาะ
ท่านคะขณะที่รัฐบาลกำลังพยายามที่จะเปิดประเทศแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องโควิดล่าสุดมีสสของพรรคแกนนำพรรคหนึ่งจำนวนมากพอสมควรที่จัดปาร์ตี้แล้วก็โดยไม่ใส่แมสค่ะไม่ทราบ
ก็เตือนไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของเขาที่เขาต้องระวังถ้ามันเกิดแพร่ระบาดมันต้องรับผิดชอบก็แล้วกันนะใครจะจัดอะไรแล้วแต่ต้องระวังนะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ก็ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วอะไรแล้วก็ต้องใส่หน้ากาก ดี เอ็ม เอช ที ที ถ้าจัดก็ต้องจัดเข้าในกรอบตรงนั้นมาตรการมาตรฐานแล้วก็ขออนุมัติเป็นทางการ ศบคเป็นผู้รับเรื่องนี้อยู่
มันจะกลายเป็นตัวอย่างที่ประชาชนเห็นว่าเราเริ่มย่อหย่อนแล้วหรือเปล่าคะ
เปล่าไม่ก็มีมาตรการที่ ก็มันก็เหมือนกับเปิดอื่นๆนะถ้าจะเข้ามาประชุม จำนวนคนมาตรฐานในการตรวจคัดกรองต่างๆต้องมีความพร้อมนะในการจะจัดอะไรก็แล้วแต่นะที่มันที่มันได้ผ่อนคลายไปแล้วตามมาตรการของศบคทำให้ถูกต้องก็แล้วกันนะ ก็อย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นไปอีกถ้าเกิดมาอีกมันก็กลับมากดดันที่ผมนี่แหละ ผมก็ต้องปิดใหม่ผมก็ต้องเลิกใหม่ผมก็เริ่มใหม่อะไรเงี้ย มันควรจะทำได้ต่อเนื่องไปวันนี้หลายอย่างก็ดีขึ้น ในส่วนของผู้เสียชีวิตอัตราผู้เสียชีวิตกับในส่วนของผู้ติดเชื้อก็ ลดลงมาเรื่อยๆนะตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาต้องดูสถิติดูนะ คราวนี้ผมก็ย้อนถามไปว่าเอ๊ะไอ้ที่เสียชีวิตไปจำนวนมากๆช่วงแรกเรื่องจากอะไรและช่วงนี้ยังมีการเสียชีวิตเรื่องอะไรส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ เอ่อผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน นะอันนี้ก็อยากจะเป็นบทเรียนไว้ด้วยให้กับประชาชนว่าถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสเสี่ยงมันสูงมาก ในการที่จะติดเชื้อแล้วก็รุนแรงแล้วก็เสียชีวิตนะ ก็อย่าเลือกเลยครับวัคซีนนะนะ ในเรื่องของวัคซีนทางเลือกอะไรก็รัฐบาลก็สนับสนุนเต็มที่นะเพียงแต่ว่าในกรณีที่ไปจองเองอะไรเองรัฐบาลสนับสนุนให้ไม่ได้ตรงนั้นก็ต้องไปเรียกร้องกับนั่นเองแต่ก็ขอเชิญชวนคนพวกนี้ ที่ยังไม่รับการฉีดวัคซีนทางเลือกเนี่ยก็มาฉีดวัคซีนของรัฐนะครับนะรัฐมีพร้อมอยู่แล้วให้บริการทั้งหมดนะจ๊ะ มีอะไรอีกไหม
ไปที่ประเด็นแบงค์แท็กซี่ค่ะที่
ก็นี่กำลังให้ดำเนินการอยู่นะให้ตรวจสอบทางกฎหมายดูอยู่ว่ามีความผิดอะไรอะไรหรือไม่นะ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานชาติเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงมหาดไทยด้วยอะไรด้วยที่ ที่เขาอะไรเขาขึ้นทะเบียนไว้ใช่ไหม ถ้าผิดแล้วก็ต้องยกเลิก นะก็ก็เป็นแรงกดดันพอสมควรในขณะนี้นะ ซึ่งผมเองก็ไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ในการที่จะทำให้ให้ร้ายกับประเทศของเราเนี่ยนะ แต่อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ เอ็น จี โอ ก็กำลังทำกฎหมายขึ้นไปเนาะในการที่จะทำให้เหมือนต่างประเทศเขาอะนะ ก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนควบคุมแจ้งที่มาของแหล่งเงินต่างๆเนี่ยกฎหมายกำลังเข้าสภาอยู่รอเข้าสภาอยู่ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะ กฎหมายต่างๆมันมันบางทีมันก็ต้องปรับปรุงหมดอะ แต่ที่ผ่านมามันก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกมาไงมันก็เลยกฎหมายมันก็เลยไม่ค่อยได้ปรับกันมาทุกอย่างต้องปรับกฎหมายต้องหลายพันฉบับนะอยู่ในคิวที่ต้องแก้ไขหมด ให้สอดคล้องกับวันนี้ว่าเราจะอยู่กันยังไงกับ อะไรล่ะ New Normal Next Normal แล้วก็ Universal Prevention พวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะที่คนไทยต้องรู้จักและเข้าใจนะ แต่วันหน้าเนี่ยถ้าใครที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยไปไหนไม่ได้นะเพราะจะเข้าในเดินทางก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ไม่ใช่ไปจำกัดสิทธิประชาชนนะแต่ก็ต้องปฏิบัติในกรอบของมาตรการ ด้านสาธารณสุขเข้าใจไหมเพราะคนอื่นเขาเดือดร้อนนี่ นะ ตัวเองจะไม่รับผิดชอบกันด้วยได้ยังไงเพราะตัวเองก็ไม่ฉีดก็เป็นตัวแพร่ระบาดให้คนอื่นเขาที่เขาฉีดเขาก็เดือดร้อนอีก เขาก็ต้องระมัดระวังถึงแม้จะฉีดไปแล้วก็ตามใช่ไหมก็ยังคงต้องใช้ ดี เอ็ม เอช ซี ที อยู่เหมือนเดิม เรื่องการท่องเที่ยวเหมือนกันวันนี้ก็ได้รับรายงานว่าก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูดูสถิติต่างๆให้รัดกุมวันนี้ก็อยู่ประมาณทักศูนย์กว่าที่มีการติดเชื้อแล้วก็เข้าระบบการรักษาพยาบาลเรียบร้อย ก็ก็เข้มงวดทุกอันนะจ๊ะการเมืองสะดวกก็ทุกคนก็ต้องการให้มันเร็วขึ้นก็ต้องหามาตรการรองรับที่มันปลอดภัยแล้วกัน ทุกอย่างมันไม่ใช่ ถามแล้วตอบ ไม่ได้กระบวนการมันเยอะแยะตรงนั้นที่ไปทำมันซึ่งต้องมีศบคนี่ไง นะหลายอย่างศบคเป็นการหาความคิดเห็นร่วมกันมาข้างล่างทั้งฝ่ายการแพทย์ต่างๆทั้งเศรษฐกิจทั้งต่างๆมาและนำเสนอแต่ที่ประชุมใหญ่ที่เป็นผู้จะเห็นชอบนะ เพราะศบคมีหน้าที่เป็นเป็นแกนกลางตรงนี้นะในการที่จะนำมาและนำเสนอในศบคชุดใหญ่เนี่ยนะ เห็นชอบร่วมกันและหามาตรการที่เสริม ในเรื่องของ อะไรผู้ประกอบการสถานบันเทิงนักดนตรีก็ต้องหาถ้าสมมติว่ามันเปิดไม่ได้นะเพราะครั้งแล้วผมสั่งว่าให้มีการพิจารณาใช่ไหม แต่ตอนนี้พิจารณาดูแล้วเนี่ยทางฝ่ายการแพทย์อะไรเขาก็ยังมีปัญหาอยู่เขาเกรงว่าปีใหม่มันจะเกิดปัญหาอีกใช่ไหมไม่งั้นคนก็ไม่มีความสุขอีกใช่ไหม ถ้ามันจำเป็นถ้ามันยังทำได้ไม่ครบไอ้เรื่องมาตรการมาตรฐาน ที่เรียกว่าโควิด free testing ทำไม่ได้ในสถานประกอบการนะก็คงต้องขยับไปก่อนนะ แต่ก็ทำให้ได้เร็วที่สุดก็แล้วกันเพราะนั้นสถานประกอบการก็ต้องฟัง แล้วก็ทำมาตรฐานตัวเองให้ให้ครบนะที่กำหนดไว้วันนี้ก็มีออกไปแล้ว ไม่ว่าจะโรงแรมไม่ว่าจะสถานบันเทิงไม่ว่าต่างๆมันต้องมาขึ้นบัญชีให้หมดอะนะ มันต้องต้องยอมรับตรงนี้กันไม่งั้นมันมันอันตรายกับประเทศแล้วเดินหน้ามาถึงวันนี้แล้วแล้วจะดึงกันถอยหลังอีกเหรอ ใช่ไหมแต่รัฐบาลก็จะหามาตรการเยียวยาทดแทนให้นะวันนี้ได้มีการเตรียมการแล้วงบประมาณเหล่านี้ เพื่อจะดูแลทางมันจะเปิดไปได้จะทำยังไงใช่ไหมช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการทั้ง อะไรนักแสดงนักดนตรีมันก็มีปัญหาอย่างเดียวอะสถานที่ที่มันปิด สถานที่ที่สถานที่เปิดเราก็เปิดไปแล้วนี่ใช่ไหมถ้าเป็นสถานที่ปิดเนี่ยมันใช้ air condition ตัวเดียวกันแล้วก็ไปสุมกัน นะไปดื่มสุราถอดหน้ากากกันมันก็มันก็แพร่อีกอะใช่ไหม ก็ต้องดูก่อนดูสถานการณ์นะผมเห็นใจในความเดือดร้อนนะวันนี้ก็ให้มีการ ทางกระทรวงแรงงานไปดูมาตรการร่วมกับสภาพัฒน์ว่าจะดูแลคนเหล่านี้อย่างไร นะ แล้วเราก็ก็ช่วยเป็นกลุ่มๆช่วยอะไรมาโดยตลอดนะก็เห็นใจรัฐบาลบ้างเราก็มีเงินทองที่จำกัดนะเนาะ ใช่ไหม ทำอะไรก็ตามมันมีผลกระทบทั้งสิ้นนั่นแหละ นะไม่ว่าจะพลังงานพลังงานก็มีผลกระทบกับดึงปาล์มมันไปหมดอ่ะ นะเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องทำทุกอย่างอะไรมากอะไรน้อยก็ว่ากันไปก็ต้องอย่างนี้สิ ถ้าทุกคนเสนอแต่ความต้องการมาอย่างเดียวแต่ไม่มีวิธีการแก้ไขปัญหาเสนอที่ดีกว่ารัฐบาลทำอยู่นี่ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรที่ที่ ที่จะทำได้เนาะอืมผมฟังทุกคนนะ มีอะไรไหม
ท่านนายกสิ้นปีปีใหม่นี้ท่านนายกเตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน
ก็กระทรวงทุกกระทรวงเขาต้องเตรียมอยู่แล้วนะจ๊ะนะก็ ก็คงเป็นเรื่องของการการดูแลประชาชนในช่วงปีใหม่มองเนี้ยนะแล้วก็ของขวัญปีใหม่ในเรื่องอะไรบ้างเรื่องใหม่ๆที่เราทำออกมา ที่จะมีผลดีกับประชาชนทุกภาคส่วนนะเนาะ ให้เรื่องการ ข่าวคราวเรื่องของการที่จะให้โน่นให้นี่ก็อย่าเพิ่งไปฟังนะบางทีก็เป็นข่าวมาในสื่อ เพราะไม่ว่าจะเป็นประกาศอะไรไปก็ตามเนี่ยถ้างบประมาณไม่มีมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะอย่าให้ต้อง เป็นภาระกันต่อไปนะผมก็เป็นห่วงว่าแต่วันนี้มันจำเป็นต้องทำก็ต้องทำเพราะวันหน้าถ้ามีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเขาก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยผมก็ระวังอย่างที่สุดนะ ทุกอย่างจะต้องไม่เป็นภาระซึ่งกันและกันด้วยเหตุและผลและความจำเป็นที่ต้องทำในตอนนี้ในเรื่องการบริหารงบประมาณนะ เข้าใจนะไม่งั้นมันแตกกันไปหมดอะ ทุกคนก็ถ้าพูดเฉพาะเรื่องของตัวเองมันไม่ไม่คำนึงถึงคนอื่นด้วยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้สิผมต้องจำเป็นต้องพิจารณาทุกภาคส่วนที่มันเกี่ยวข้องกันเชื่อมโยงกันนะนะ เออ โอเคนะขอบคุณจ้าเดี๋ยววันนี้จะประชุม อาเซียนไหมยุโรปอีกวันหนึ่งนะก็เลยวัน สองทุ่มหรือมั้ง นะก็นั่งสองวันนั้น ก็ดีก็ดีไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรกันความเป็นประเทศก็ดีหมดอะนะแต่ในเรื่องก็อย่าไปขยายข่าวเลยไม่ใช่เรื่องอะ เมื่อวานเรื่องต่างประเทศอะไรตำรวจดองก็ชี้แจงไปแล้วนะ เราต้องวางตัวเองให้มันอยู่ในจุดที่เหมาะสมผมก็ระวังที่สุดตรงนี้ นะอะไรที่ไม่ทำให้เกิด ความเสียหายทำให้ประเทศเรามีปัญหาเราก็เราก็ต้องพิจารณาเนาะอืม นะ โอเคจ้ะนายกไม่เคยหยุดงานนะทำให้ทุกอย่างนะ ทุกคนนะประชาชนคนไทยทุกคนเราคือคนไทยด้วยกันไม่ใช่เหรอเราก็ต้องร่วมมือกันต้องช่วยกันสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันถ้าเราสร้างความขัดแย้งไปเรื่อยๆ มันไม่มีผลดีกับประเทศชาติไม่ว่าจะไม่ว่าจะการหาเสียงอะไรแต่ในโอกาสต่อไปก็แล้วแต่คำนึงถึง ภาระงบประมาณด้วย ประชาชนต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนะโอเคนะขอบคุณมากจ้ะ